การตัดต้นไม้มงคลออกจากพื้นที่ที่เขาไม่เอาแล้วนะคะ ป้าก็เลยมีแนวคิดว่าโอ้ อย่างนี้เราก็ขยายพันธุ์ได้เยอะเลยสิเนาะคือ ที่ป้าเห็นอย่างนี้ก็คือป้าเห็นตัวอย่างค่ะ นี่ก็คือ ตอนนี้ป้ากำลัง ทำความสะอาดสวนเนาะ มีคนเอาต้นนี่ค่ะ เขาเรียกว่าต้นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ เศรษฐีวินสันค่ะ เขาเอามาโยนลง แล้วเขาก็งอกแบบนี้ค่ะนี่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 เห็นไหมคะเขางอกได้ ก่อนหน้านี้เขาก็เอามาทิ้งเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยเดี๋ยวป้าจะเอาต้นนี้เนี่ยนะคะ ขยะเอาไปขยายใส่กระถางนะคะ เขางอกแล้วอะเขางอกอยู่ในป่าด้วย แล้วอันนี้เขาก็เอามาทิ้ง ป้าเลยอยากจะทำความทรงจำแล้วก็อัดเป็นวิดีโอแล้วก็ลงไปนะคะ ใน YouTube แล้วก็จะดูซิว่าหลังจากที่ป้าเห็นกองที่เขาทิ้งตรงนี้แล้ว แล้วป้านำไปขยายพันธุ์จะได้เยอะ และมากน้อยแค่ไหนนะคะ